ว้าว พี่ต้องขอบอกนะฮะว่าวันนี้เนี่ยพี่มีโค้ด skin ฟรีมาแจกกันอีกแล้วนะฮะน้องๆ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยมีกิจกรรมลับมาแจกด้วยนะฮะเพราะว่า จี เอ็ม ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ประกาศ จี เอ็ม แบบลืมอ่ะทุกคน <laughs> แต่ว่า จี เอ็ม ประเทศเวียดนามเนี่ยได้ประกาศกิจกรรมนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยต้องรีบทำโดยด่วนเพื่อที่จะเอา skin ข้างหลังนั่นเองฮะซึ่งพี่กำลังงงอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาหันไปมองอะไรฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันกลับมาหน่อยดิโอ้โห skin นี้คืออย่างเจ็มแล้วครับแล้วก็อยากบอกเลยฮะว่าทุกคนว่ามีเอฟเฟกต์ skin ไม่พอนะฮะยังมี skin อื่นอีกเยอะมากด้วย น้องเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ของ skin ปลาโลมานะฮะแต่ตอนเนี้ยเท่าที่พี่เห็นเนี่ยพี่เห็นปลาวาฬ สวัสดีฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond นั่นเองฮะทุกคนหมาย่าย่นหรือว่าคนหน้าหมานั่นเอง <laughs> ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยพี่มีโค้ดหรือว่ามีอะไรมาแจกกันเหรอทุกคนเห็นกันแล้วใช่ไหมว่าทุกๆคลิปของพี่เนี่ยมีมาแจกอย่างแน่นอนฮะแต่พี่ต้องขอบอกเลยว่าใครที่กดติดตามก่อนเนี่ยสามารถได้รับก่อนคนอื่นฮะแล้วก็โค้ดนี้เนี่ยเป็นโค้ดที่ใช้ในการสุ่ม skin นะฮะพี่ต้องขอบอกว่ามันไม่ได้ skin ทุกคนแต่อย่างน้อยทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้ skin หรือว่าได้ฮีโร่ถูกไหมล่ะครับใช่ไหมอย่างแรกนะฮะมาคิดที่กิจกรรมแรกเพื่อแลก skin skin นี้กันก่อนนะทุกคนพี่ต้องบอกแล้วว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่ได้มีประกาศในกิจกรรมนี้แต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเซิร์ฟต่างชาติเนี่ยมีการประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพี่เด้งขึ้นให้ดูนะฮะโป๊เห็นปะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยเริ่มต้นที่การีน่าเหลียนเชียนโมบาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่รู้อ่านถูกไหมนะถ้าอ่านผิดเนี่ยพี่หมาต้องขออภัยเพราะว่าพี่หมาโง่วิโง่วิชาปกิจนะทุกคน <laughs> ปกติหมามันก็พูดอังกฤษไม่ค่อยได้เนาะภาษาไทยภาษาคนมันยังพูดไม่ได้เลยอันนี้มันเป็นหมาอัจฉริยะมันเลยพูดได้ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเป็นกิจกรรม เอ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด รับ skin ฟรีเห็นปะมันเขียนชัดเจนนะฮะว่ารับ skin ฟรีการออกแบบง่ายมากนะคือการทำกิจกรรมหนึ่งง่ายมากให้ฟังพี่นะฮะไม่ต้องอ่านตามเพราะว่าคำแปลมันอาจจะดูมั่วๆหน่อยนะฮะในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราเข้าไปในเกมเพื่อไปดูนะฮะว่าเราเนี่ยมีตั๋ว ตั๋วอะไรบ้างอะทุกคนอ่ะ ขั้นตอนที่สองเนี่ยแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์หรือว่าทำการแชร์ตั๋วนั้นไป แล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ยให้เราเปิดแชร์เป็นสาธารณะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยในการแชร์เนี่ยเราจะต้องพิมพ์ด้วยนะฮะทุกคนอย่างเช่นพิมพ์หมายเลขไอ้ข้างหน้าหมายเลขตัวที่สองตัวอังกฤษตัวที่สามแล้วก็ขีดขีดอันดับสุดท้ายเนี่ยจะต้องเป็นตัว ยู ไอ ดี ของเรานะฮะเดี๋ยวพี่ไปบอกว่าวิธีการก๊อป ยู ไอ ดี เนี่ยก๊อปยังไง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขีดบอกว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะนะพี่ต้องขอบอกเลยว่าเราจะต้องขีด ดี ที เอ็น หรือว่า Detect Talon นั่นเองนะคะ <laughs> ซึ่งรางวัลเนี่ยจะมีหีบชุดไอซีซั่นยี่สิบเนี่ยชิ้นส่วนสำหรับผู้ชมยี่สิบคนอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันมีไอตัว skin ฟรีด้วยนะฮะสำหรับเซิร์ฟปาต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวพี่เด้งภาพ skin ฟรีให้ดูนะฮะโอ้เห็นปะนี่คือรูป skin ฟรีนะซึ่งจะมีทางด้านซ้ายสุดก็คือแรดมวยไทยเออไม่ใช่มวยไทยวะ มาเขียวขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นฮักมวยไทย <laughs> แล้วก็ตัวกลางเนี่ยก็จะเป็นคาเฟนี่ตัวขวาสุดเนี่ยน่าจะเป็นน้องโลมาปลาวาฬของเรานั่นเองเมื่อตะกี้นะฮะทุกคนถัดมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นวูคองด้านขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นบัตเตอร์ไฟ skin ที่ถือว่าแพงที่สุดสำหรับอีบัตในช่วงประวัติการนะฮะทุกคนแต่พี่ต้องขอบอกนะฮะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยถ้าเขานำมาแจกเนี่ยแน่นอนนะฮะ skin พวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะนำมาแจกได้แค่ skin เดียวก็คือ skin ทางด้านมุมมุมขวาสุดก็คือ skin ของน้อง น้องอะไรวะทุกคน <laughs> น้องคริซี่ของเรานั่นเองนะเพราะ skin อื่นเนี่ยเชื่อพี่เหอะคนไทยอ่ะเซิร์ฟไทยไม่แจก จี เอ็ม แม่งไม่ยอมแจกแน่นอนอ่ะคือขี้เหนียวชิบหายอ่ะเติมแต่ละอย่างเนี่ยแม่งเป็นพันแต่แจกสักร้อยนึงคือแบบคิดอย่างนานอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะฮะแต่พี่ต้องขอบอกอีกครั้งนะฮะบางทีเนี่ยเซิร์ฟไทยอาจจะไม่นำกิจกรรมนี้เข้ามาก็ได้แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเราทำเนี่ยก็ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการลุ้นอีกอย่างนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมันมีอะไรแบบฟรีๆแน่นอนหลังจากคลิปนี้นะฮะ ทุกคนหลังจากที่ทุกคนเนี่ยออกมาที่หน้านี้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะให้เรากดมาที่กิจกรรมนะฮะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นสื่อนำไปความสำเร็จจ้าจ้าจ้าทุกคลิปของเราใช่ไหมฮะหลังจากที่เราเข้าไปในหน้ากิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนให้เรามาที่คำว่ารวมกิจกรรมแล้วเราเลื่อนลงมานะฮะมันจะมีคำว่าเชียร์ด้วยกันมันต้องแชมป์นะฮะแล้วให้เรากดไปเลยที่หน้าจอนี้นะทุกคนแล้วก็กดคำว่าคลิกเพราะพี่เนี่ยจะกลายเป็นปักคลิกป๊อปครับ <laughs> ไม่กลายเป็นแบบนี้ทุกทีเลยเดี๋ยวพี่ขอทำหน้าที่ของพี่ที่ทุกคนไม่สามารถทำได้ในช่วงประวัติศาสตร์ไทยพี่บอกเลยว่าพี่คือคนที่ทำลายเมืองจีนฮะเพราะพี่มันเป็นหมาเขย่าโลก <laughs> ให้เรามาที่ด้านมุมล่างซ้ายสุดนะฮะมันจะมีคำว่า e-ticket หรือว่าตั๋ว e นั่นเองนะฮะให้เรากดเข้าไปทันทีนะฮะเราจะสังเกตว่าพี่เคยลงคลิปนี้แล้วใช่ไหมทุกคนว่าให้เราเนี่ยกดเลือกตามพี่ซึ่งรหัสนี้เนี่ยพี่ได้เลือกเบคอนซึ่งพี่กดผิดนะบอกได้คำเดียวว่าพี่หมาเสียโง่กับ rov อีกแล้วฮะทุกคนเบคอนเนี่ยเขาแพ้เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าใครยังไม่กดก็ให้เรามาที่ e-ticket แล้วก็เลือกเป็น Detect Talon นะฮะไม่นั้นก็ม็อบก็คือทีมที่มีสัญลักษณ์ว่าอ่า ดี ที เอ็น กับไอตัวสัญลักษณ์ของไอตัว ตัวอะไรวะตัวหมีอะทุกคนที่มันเป็นเขียนว่า เอ็ม โอ พี ม็อบอะทุกคนหลังจากที่เราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีการแชร์มุมขวาล่างใช่ไหมแล้วเราเห็นไอตัวเลขทั้งหมดเนี่ยตัวเลขทั้งหมดนี้เนี่ยมีความสำคัญในการแชร์นะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่จะเด้งขึ้นกลางจอให้นะทุกคนว่ามันเริ่มต้นด้วยเลขตัวอะไรนะฮะอย่างแรกก็คือสองศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วก็ขีดอ่าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดก็คือมาจากตรงนี้นะทุกคนต่อไปเนี่ยก็คือศูนย์สองแปดหกแล้วก็ขีดนะฮะทุกคนแล้วก็สุดท้ายนะก็คือเลขที่นั่ง O นะทุกคน O พิมพ์เล็กก็คือ O K E K R แค่นั้นเองฮะและทุกคนน่ะอาจจะสงสัยว่าเลขตัวสุดท้าย ยู ไอ ดี เนี่ยเอามาจากไหนใช่ไหมฮะให้เรากดออกมาจากที่หน้ากิจกรรมนะทุกคนแล้วก็มาที่ฟันเฟืองมุมขวาบนนะฮะให้เราคลิกไปทันทีเลยพอคลิกไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอแบบนี้ฮะ <laughs> ให้เราเลื่อนมาล่างสุดเลยนะฮะในหน้านี้แหละหน้าเริ่มต้นเนี่ยเลื่อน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 เราจะเห็นคำว่าชื่อผู้เล่นหรือว่าเป็นไอตัวคัดลอก ไอ ดี ไอตัวนี้คือ ไอ ดี นะฮะทุกคน ซึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยบอกได้ครับเดียวว่าคนที่ดูคลิปหรือว่ากดข้ามเดี๋ยวจะมั่วนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยได้แกล้งน้องๆฮะที่จริงแล้วเนี่ยให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้ากิจกรรมของเรานะฮะที่เห็นเป็นของพี่เนี่ยก็เป็นแรดมวยไทยใช่ไหมทุกคน ให้เราลงมาดูที่ล่างซ้ายนะฮะที่มันเขียนคำว่า Open ไอ ดี ตรงนี้แหละตัวเลขตรงนี้แหละที่เราจะนำไปใส่ก็ใช้คำว่าก๊อปอ่ามันก็จะขึ้นว่าคัดลอกชื่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพี่จะขึ้นทั้งหมดให้เรียงตามลำดับถูกต้องให้น้องๆดูนะฮะก็คือนี่เห็นป่ะทุกคนแล้วก็ขีดตัวสุดท้ายเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะว่าพี่เนี่ยได้เลือกเป็นทีม ดี ที เอ็น หรือว่าทีม ดี เทค ทารอนนั่นเองนะฮะก็สามารถไปเลือกตามพี่ก็ได้นะพี่มั่นใจว่าทีมไทยเราเนี่ยชนะอย่างแน่นอนฮะอ่าต่อมานะฮะทุกคนให้เราเข้าไปที่หน้ากิจกรรมแล้วก็หน้าประกาศตัวเกมนะฮะก็คือเนี่ยประกาศเกมแล้วก็แลกไอเทมแล้วก็คำว่าเลขโค้ดไอเทมนะทุกคนให้เรากดไปทันทีทันใดเลยนะฮะซึ่งรอสักครู่นะฮะแล้วก็หน้าที่เดิมของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ต้องทำมันซ้ำๆใช่ไหมวันเนี้ย <laughs> ทำสองรอบเพื่อทุกคนเห็นว่าพี่มันขยันทำเว้ย <laughs> เดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดต่อนะฮะซึ่งโค้ดนี้เนี่ยต้องขออธิบายหนึ่งรอบนะว่าเป็นโค้ดที่ใช้ในการสุ่มนะฮะทุกคนไม่ได้ได้ทุกคนนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคาดหวังกับมันเยอะเพราะพี่เองก็ไม่คาดหวังเดี๋ยวแจกปุ๊บเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าพี่ได้ไหมนะทุกคนทุกคนมาเดี๋ยวพี่จะบอกหาว่ามันมีตัวโค้ดอะไรบ้างก็คือ บี เจ เค ที แซด บี แซด วี สี่ สี่ เจ็ด บี นะฮะทุกคนให้เรากดตกลงไปเลยเออฟังเสร็จแล้วกดหยุดคลิปแล้วก็กดตกลงไปเลยนะฮะทุกคน <laughs> กูมั่นใจไว้ว่าทุกคนเห็นแค่คำนี้เนี่ยเห็นแค่เริ่มต้นเนี่ยจะต้องกดออกไปอย่างแน่นอนฮะแต่พี่ต้องขอบอกเลยว่าโค้ดมันผิดฮะ <laughs> มันเคี้ยวไอ้พวกที่มันชอบกดข้ามจริงๆเลย เดี๋ยวพี่จะเพิ่มอีกตัวก็คือตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวทีนะฮะเดี๋ยวพี่จะเด้งโค้ดตัวแน่นอนให้ดูนะฮะโป๊ะเห็นตามรูปเลยทุกคนสามารถไปป้อนกันได้นะก็คือ บี เจ เค ที แซด บี แซด วี สี่ สี่ เจ็ด บี ที นะฮะแล้วก็เราแค่กดรับเป็นที่เรียบร้อยเห็นปะทุกคนมันเกินขึ้น <laughs> ขึ้น ไม่ใช่มันขึ้นคำว่าโค้ดสำเร็จนะทุกคนให้เราตกลงเดี๋ยวพี่ไปแลกกันดูว่ามันได้อะไรบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะโค้ดจะต้องเข้ามาอยู่ที่กล่องข้อความนี้แล้วให้เรากดมาทันทีเลยนะฮะมันอาจจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนแต่ป้าพอกดปั๊บมันแจ้งเตือนปุ๊บกดปุ๊บมันแจ้งเตือนปั๊บนั่นเองฮะทุกคนทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพี่หมาต้องหัวเราะแบบนี้ พี่หมาบ้า <laughs> เดี๋ยวกูกินกัญชาแมวมาไปเนี่ยงงเนี่ยให้มาที่คำว่าระบบนะฮะมันจะขึ้นว่า อาร์ วี Reward แล้วเราก็จะได้กล่องนี้มาทันทีนะเขาเรียกว่ากล่องช่วยเหลือเกื้อกูลนะฮะซึ่งกล่องนี้เนี่ยได้มาจากกิจกรรมที่เราไปกดรีทวิตนะฮะแต่ว่าเราไม่ต้องกดแล้วนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยไปกดกันให้แล้วก็ใครที่ติดตามช่องพี่เนี่ยได้รับโค้ดนี้อย่างทั่วถึงแน่นอนโค้ดไม่จำกัดนะฮะโค้ดนี้เนี่ยบอกก่อนว่าไม่จำกัดทุกคนสามารถใครที่มีหลายรหัสเนี่ยสามารถกดแลกกันได้นะฮะทุกคน มาเดี๋ยวพี่จะกดรับให้ดูเลยนะฮะน้องๆก็แค่กดรับตรงนี้น้องๆจะได้เห็นนะฮะว่าพี่ไม่ได้เปิดหรือว่าไม่ได้แปะรูปนะฮะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูที่หน้านี้เลยเพราะปักมันอะคนจริงว่ะใครไม่คนจริงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่าใครที่อยากได้ skin หรือว่าอยากได้โค้ดอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ช่องพี่เยอะๆนะฮะยิ่งมีคนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆพี่ยิ่งมีกำลังใจในการไปดูคลิปเมื่อวานหรือว่าคลิปในวันพรุ่งนี้เนี่ยแล้วก็มาแจกโค้ดซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการแจกโค้ดทั้งหมดเนี่ยสี่ skin ด้วยกันฮะแล้วก็รวมถึงมี skin legend ด้วยโดยฉะนั้นกดติดตามไว้นะใครอยากได้โดยทันทีพี่ต้องบอกเลยว่าพี่ต้องบอกอีกครั้งนะกดติดตามไว้แล้วก็คอยดูแจ้งเตือนช่องพี่ให้ดีในชุมชนหรืออะไรแบบนี้ถ้าใครอยากได้โค้ดก่อนคนอื่นนะนี่คือการใบ้แล้วนะฮะทุกคนโดยฉะนั้นได้โค้ดช้าอย่าทะเลาะกันนะฮะก็มานี่กล่องนี้แล้วก็กดคำว่าเปิดไปนะซึ่งตอนนี้ไอ้กูหมดคำซีว่าวครับมึงเจม <laughs> ต้องขอต้องขอบอกนะว่าจริงๆไอ้กล่องนี้เนี่ยมันต้องสุ่มดวงจริงๆนะพี่ต้องบอกแล้วว่าใครดวงดีเนี่ยก็เอาไปเลยใครดวงไม่ดีก็สามสิบเพชรซึ่งสามสิบเพชรเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้นะทุกคนแต่มันได้ skin ซ้ำโอ้กูจะลองโอ้ skin มีตั้งเยอะแม่งได้ซ้ำเออลืมบอกว่าว่ามันมี skin อะไรบ้างเอาแต่ว่ามันมี skin เยอะนะใครที่ได้โค้ดไอ้กล่องนี้ไปก็ดูกันเอาเองกันละกันนะครับน้องๆวันนี้เนี่ยพี่หมาต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะใครอยากให้พี่หมามาประกาศข่าวสารดีๆแล้วก็แจกโค้ดอะไรแบบนี้อีกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่หมาด้วยโดยฉะนั้นเนี่ยรักพี่หมาเยอะๆเพราะพี่หมาก็รักทุกคนนะเดี๋ยวต้องบอกอีกครั้งนะฮะว่าไอการแชร์เมื่อตะกี้เนี่ยหมายเลขของไอตัวรับ skin ตอนต้นคลิปเนี่ยเราให้แชร์ลงลงเฟซไลน์หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะมุมขวาล่างที่พี่ได้แสดงไว้เมื่อตะกี้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ เขาเรียกว่าหมาช็อกฮะ ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ